สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้ดวงดาวจงพลิกฟื้นชีวิตของท่าน ขอให้ท่านจงมีแต่โชคลาภ เงินไหลนองทองไหลมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขล้นไปด้วยวาสนาบารมี ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเปิดดวงรับพลังดีๆไปด้วยกันนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับฟัง อยากจะฝากดวง แนะนำให้พิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยวันเดือนปีเกิด เพื่อรับความโชคดีค่ะสำหรับวันนี้เรามาเปิดดวงชาวราศีเมษ ช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับดวงการเงิน การเงินถือว่าดีค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษหาเงินเก่ง หาเงินได้ และก็ที่สำคัญนะคะ ค่อนข้างจะเปย์ตัวเองและครอบครัวที่รักมากๆถ้ามีปัญหาให้รีบแก้ไข จงมองภาพตามความจริงนะคะ การแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นทำให้บุญจะเสริมบารมี บุญบางส่วนจะตอบแทนกลับมาด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ระวังในเรื่องของดวงการเงิน ก็คือระวังในเรื่องของเพศตรงข้าม เรื่องรักใคร่เสน่หาที่ไม่เปิดเผย อาจจะมาบดบังปัญหาจนทำให้เสียเงินจำนวนมากได้ค่ะ ส่วนดวงการงานนะคะ คุณมีความแกร่งและเก่งอยู่แล้ว แต่อาจมีปัญหาเข้ามาขัดจังหวะทำให้งานล่าช้า ต้องแบกปัญหาของคนอื่นด้วย ดังนั้นนะคะ ลองมองหาจุดพลิกเกมแล้วกลับมาทำผลประโยชน์ให้ได้เกินคาด สำหรับบางคนคืออยู่อย่างหว่านพืช ซึ่งผลตอบและตอบแทนนะคะ จะออกมาภายหลัง ดังนั้นนะคะ ในดวงการงานควรจะหลีกเลี่ยงที่จะใช้วิธีการที่ไม่สุจริต เพราะถึงจะได้มาก็จะเป็นทุกขลาภค่ะ และที่สำคัญนะคะ ชาวราศีเมษคะ อาจจะก่อศัตรูจนนำไปถึงเหตุเพศภัยได้ ส่วนดวงความรักนะคะ คนโสด รักใครทุ่มเทให้ จะมีแฟนเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเจอสเปคที่คุณถูกใจหรือบางคนนะคะ อาจจะเจอคนที่เขาพร้อมที่จะสายเปย์กับเรา ดังนั้นช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษแนะนำให้ออกสังคมบ้าง พบปะผู้คนบ้างนะคะ ส่วนคนมีคู่ เพราะรักจึงใส่ใจดูแลสุดๆ ถ้าเกิดความเห็นไม่ตรงกันอึดอัดนะคะ แนะนำให้ปรับตัวเข้าหากัน รักจะได้ไม่ เจอวิกฤตนะคะ รักจะได้กลับมานุ่มฟูสดใสเหมือนกับหัวใจของเรานะคะ ส่วนดวงสุขภาพแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษสุขภาพไม่น่าเป็นห่วง แต่สิ่งที่ควรใส่ใจก็คือจิตใจอารมณ์ พยายามทำตัวเองให้เบิกบาน หลายๆท่านเข้าใจว่าอาจจะเครียดกับงานนะคะ กับงานกับเงินหลายๆอย่าง บางสิ่งบางอย่างเราปล่อยวางได้ก็แนะนำอยากจะให้ปล่อยวาง ข้อควรระวังนะคะ ความเก่งอาจไม่ตอบทุกโจทย์ ต้องพลิกแพลงได้บ้าง การเกรงใจไม่ใช่เรื่องที่จะมาสร้างความเสียหาย อันไหนที่เราอยู่ในสถานะเสียเปรียบ เราก็สามารถพูดได้นะคะ เคล็ดลับการเสริมดวง หมั่นทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ จะทำให้ความราบรื่นและที่สำคัญนะคะ ความสุขความสงบกลับมาหาเรา สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไป สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ